ถุงเงิน ไปลูกออกว่าอาบน้ำ ถุงเงินกับถุงทองใครออกก่อน ถุงเงิน ไปแล้ว นี่ครับเจ้าถุงเงิน ออกบินอีกแล้วครับวันนี้ออกทัวร์ ต้นลำไยที่เดิมครับ ออกเฉพาะถุงเงินครับวันนี้ ถุงทองอยู่ในกรง สงสัยอยากออกไปหาพี่ครับ นี่สบายใจเลยถุงเงิน ระหว่างที่ถุงปล่อยถุงเงินก็ปล่อยถุงทองตามไปครับ ถุงทอง ถุงทองมาถุงทอง ถุงทองถุงทองถุงทอง เห็นไหมครับถุงทอง ไม่ต้องไปกลับแล้วบ่เป็นอ่ะไปแล้วกลับบ่เป็นมาเนี่ยถุงทอง ถุงทองถุงทอง ถุงทองมาเนี่ย หลังจากที่ปล่อยถุงเงินนะครับก็ปล่อยถุงทองตามไปด้วยครับ แต่จะเรียกมันลงมาครับเพราะว่าถุงทองมันไปแล้วมันกลับไม่ค่อยเป็นครับ ถุงทองมา ถุงทอง มันไปแล้วมันกลับไม่ค่อยเป็นครับต้องเรียกมันลงมาครับ ไปเที่ยวเล่นไม่ได้เราน่ะ ฮะ ไปแล้วไม่กลับ คุณเจ้าถุงเงิน มาแล้วครับเจ้าถุงเงินบินมาจากหลังบ้านครับ ปล่อยให้ไปหาสาวสักพักหนึ่งครับ เอาโอ้อยู่นี่ มาถุงเงิน ถุงเงิน ไปทั้งพี่ทั้งน้องแล้วครับตอนนี้ทั้งถุงเงินทั้งถุงทอง โดนสิได้ออกโกง เอาปล่อยให้เล่นก่อนเหรอ พาน้องกลับมาให้ได้เด้อถุงเงิน ถุงเงินมา ถุงเงิน ถุงเงินมาถุงเงิน โอ้ยตายตายหอยต้องแตงต้องแตงอยู่อ๋อ จะขึ้นดูขึ้นไม่ได้ครับอ๋อลงมาแล้ว เอาไปใส่โอ้ถุงทองอยู่นู่น มามาทั้งสองอะไรทั้งถุงเงินถุงทองแล้ว ลงมา จะปิดกรงแล้วเนี่ย ถุงเงิน ถุงเงินถุงเงินถุงเงินมามามา ถุงเงิน ถุงเงินถุงเงิน ถุงทอง มิดจัด นี่เสือฟังคำสั่งเถอะวะ ถุงทองมาก่อนจ้อย ถุงเงินมาแล้ว นั่น มาทั้งพี่ทั้งน้อง เออ มาทั้งสองเลยเอา เออ หอบเลยบ่ถุงเงิน ไปบินเล่นไหนมาหอบเลย กินไหม มาลงมา ลงมาถุงเงิน นี่ลงมา นี่ครับกลับมาแล้วทั้งถุงเงินถุงทอง ครับฝากเพจด้วยนะครับถุงเงินถุงทองสองแสบนะครับ เป็นเพจใหม่ครับ นี่เพิ่งเปิดเอ้ยไปบางกล้องมามึงเป็นดาราบ่ได้เลยนี่ ดาราอย่าหันหลังให้กล้องไหมนี่หันหน้าให้กล้อง เอออันนี้ก็คือกินอาหารเป็นแล้วนะครับก็คือป้อนเสริมเฉยๆครับ นี่ป้อนเสริมเข้าไปใช้แต่ว่าไอ้ถุงทองนี่จอมตะกะมากครับ ไหนไหน ฝึกเรียกฝึกเรียก เอ้ยถุงมาถุงเงิน <coughs> ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ชิบ ชิบ เอามาเร็วโหมาถุงเงินถุงเงินทางนี้ไปถุงเงิน ถุงเงิน ทางนี้ถุงเงิน มา ถุงเงิน ถุงเงินมา โอ้ย เอาเงินบ่ตามนัดเลยเฮ้ยอย่าไปดึง <laughs> โอ้ยปานี่ถุงเงิน โอ้ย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  ไปดึงมันเป็นอันนั้น มาถุงทอง ถุงทอง ถุงทองมา เออ ต่อแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม เร็ว สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว มามามาขึ้นมือมา มาสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ